แหละครับการันตีนะครับโดย GL Boxing และ Galaxy Boxing นั่นเองนะครับคู่ต่อไปห้ามพลาดนะครับเราจะไปดูฟอร์มการชกของจอมโวกอศักดิ์ลำพูนนะครับจะมาเจอกับนักชกรุ่นพี่นะครับนั่นคือไก่ชนสวรพิมพ์เพราะฉะนั้นห้ามพลาดสักครู่เดียวกับ The Final World Boxing
นี่ฮะโอ้โหแชมป์มาแล้วครับ <laughs> เจ้าขาวทำได้ฮะโอ้โหสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปคุยหลังเกมกันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันแล้วกัน นะก็กำลังวอร์มอยู่ในไก่ชนสวรพิน <laughs> นะฮะ เดี๋ยวไปดูหลังเกมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าขาว <laughs> คนตัวลายนะครับโอ้ต่อกันมันมากต้องบอกว่า สู้กันสนุกมากๆนะสู้กันสนุกมากๆนะครับ โอ้โหดูฮะก็ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความบอบช้ำ นะแต่ว่ายืนหยัดได้สุดยอดมากๆโอ้ป่าเนียงสวัสดีครับผม
โอ้ซ้อม2 อาทิตย์ ได้
นะ
เขาชิงแชมป์เขาซ้อม900 ยก
แล้วพี่เอ็มไหลหลุดป่ะครับพี่ พี่เนียงสรุปไหลหลุดไหมเนี่ยไม่เจ็บเฉยๆนะ นะโอ้แต่ใจนี่สุดยอดเลยวันนี้
สุดยอดแล้วโอ้ซ้อม2 อาทิตย์แค่นี้สุดยอด
เฮ้ยพี่โถ
ใจสุดยอดเลย
พี่แม่งสุดยอดโถ
ชนะใจทุกคน
น่ะ
ซ้อม2 อาทิตย์เอาอะไรเยอะโอ้
พี่แม่งชนะใจทุกคนแล้ว
โอ้สุดยอดมากๆครับวันนี้
ซ้อม20 โล
พี่แม่งชนะใจทุกคนแล้วพี่
โอ้ร้องเลยฮะร้องเลย นะฮะต่อยสนุกต่อยสนุกนะวันนี้สุดยอดมากๆให้ภาพมันเล่าเรื่องไปแล้วกันนะ
ซ้อม2 อาทิตย์
ให้ภาพมันเล่าเรื่องไปแล้วกัน นะครับผม แล้วก็เป็นน้ำตาลูกผู้ชายนะก็1 ปีนะ1 ปีนะ
สุดสุดพี่สุด
ซ้อม2 อาทิตย์เอาเลยโอ้โหแต่นี่สุดยอด
ยอดแล้วพี่
ได้โดนน็อกก็สุดยอด เราเพิ่งรู้ตัว
ก็หน้าตาในบอบช้ำมาเดี๋ยวให้
ลดกิโลลด15 โลลด15 โล
ลด15 โลนะฮะ เนี่ยสู้ต่อไปนะสู้ต่อไป
ชนะทุกคนแล้วพี่เอ็ม
นะก็เป็นบรรดาทีมงานนะครับของพี่เอ็มขออนุญาตที นะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปยังมีนะครับไปดูฝั่งแชมเปี้ยนนะ
ยับแล้วก็ทิ้งขวาจังหวะเขาสวนพอดีครับ ก็เข้าพอดี
แล้วทำไมไม่ใช้นาทีทองในการเก็บชัยชนะ
ก็เราก็ไม่รีบครับว่าเราก็หยุดไปนานครับสภาพร่างกายครับตอนนี้ก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าพี่เขาก็หนักครับ
ไม่ผีผาม
ใช่ครับ
นะครับ
ไม่ประมาทครับ
ครับผม แล้วก็ ไฟต์ต่อไปมีคิวหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ยังครับก็รอเฮียแม่กับเฮียเอียงทวีสินยืนยัน
ถามนิดนึง รู้จัก มนัสบุญจำนงไหม
รู้จักครับผม
เคยเห็นฟอร์มการต่อยของเขาไหม
เคยครับก็เคยมาลงนวมให้ผมอยู่ครับ
โอเค ถ้าคือตอนนี้มนัสเขาอยากจะกลับมาต่อยมวย
ครับ
สมมุติว่าโอกาสได้เจอกัน
ผมก็ยินดีครับ
ยินดีไหม
ยินดีครับผมก็อยากเจอพี่มนัสเหมือนกันเขาก็เป็นฮีโร่ของโอลิมปิกของคนไทยครับ
ครับถ้าเจอกันน้ำหนักอะไร
ก็ขอเป็น160ครับ 160 ปอนด์ครับ
ครับ
ครับผม
พร้อมเสมอนะมนัส
ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
เนี่ยก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าขาวแล้วสุดยอดมาก
ครับผม
นะ <laughs> พี่นาสวัสดีครับ นะก็ให้ดูบรรยากาศหลังเกมกันไปแล้วกัน นะฮะคนตัวลายเนี่ยสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาหน่อยพี่มวยจัดการให้หน่อยพี่ สัมภาษณ์หน่อยคุยหน่อย คุยกับคนตัวลายหน่อยดีกว่า
มา คนตัวลายสัมภาษณ์นิดนึงครับ
เดี๋ยวคุยกับคนตัวลายให้หน่อยมา
สัมภาษณ์
พี่เอ็ม คุยหน่อยพี่
สวัสดีครับ คนตัวลายครับโอ้โหยก6นะครับหัวไหล่เจ็บกัดฟันสู้นี่เลือดนักสู้จริงๆเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
จังหวะแยบครับจังหวะแยบไปแล้วมันฉลับไปแล้วมือ บิดไปเงี้ย ไหลมันเหมือนมันหลุดครับผมก็เลยเอามือ กดเข้าไปมันดังกึกมันก็เหมือนกับจะต่อยได้ครับ
กรรมการบนเวทีดูหลายครั้งแล้วถามเรากัดฟันตอบว่า
ผมบอกว่าไหวครับสู้ได้ครับสู้ได้
เห็นบอกว่าซ้อมอยู่ไม่กี่วันเองครับพี่กี่สัปดาห์เนี่ย
2 อาทิตย์ครับ
โอ้โหแล้วยัง <laughs> กี่โลนะพี่
15ครับ
โอ้โหไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> แล้วเห็นตาแดงๆนี่วัสลีนเข้าตา
น้ำตาเขาก็เสียดายครับนะก็ดีใจแล้วนะครับที่ได้ต่อยกับน้องเขาแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่แล้วนะครับผมทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วก็ยินดีกับน้องนะครับก็ขอให้น้องได้ไปต่อ ส่วนผมก็ รอดูอนาคตก็อาจจะทำยิมเปิดยิมปกติ
แต่ว่าไฟต์นี้เนี่ยต่อยได้ดีมากนะพี่ร่างกายอะไรก็ถือว่าดีไม่คิดถึงแบบต่อยอีกสัก 2-3 ไฟต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าขอเวลาก็แบบเตรียมตัว2 เดือนอะไรเงี้ยได้เพราะว่า ผมมารู้ตัวก็ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะตอนแรกก็คิดว่าอุ่นเครื่องกับน้อง
ครับ
ก็ทีนี้เมื่อมารู้ตัวเห็นวันที่1 ธันวาเนี่ยว่าการชิงแชมป์
ครับ
ก็เลย16 โล
ปีนี้นี่พี่เอ็มอายุเท่าไหร่ฮะ
39แล้วครับ
39แล้วนะก็ สนับสนุนพี่เอ็มได้ทางไหนบ้างติดตามได้ทางไหนบ้างพี่
ทาง Facebook แล้วก็ทางเพจครับเพจคนตัวลายครับ JM Boxing Gym
นะก็ฝากติดตามด้วยกันนะ
ครับผม
นะ
ผมก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ FC มวยโลกนะในกลุ่มมวยโลกก็ขอโทษด้วยครับทำเต็มที่แล้วนะครับนะก็หลายคนก็อาจจะคาดหวังกับเรามาเยอะอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่า เรารู้ตัวเองดีที่สุดว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็บางทีก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็เต็มที่แล้วครับ
นะต่อยมันมากขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่ครับ
ครับผมครับ
เนี่ยก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะครับของด้านพี่เอ็มคนตัวลาย นะ JM Boxing Gym นะฮะ ก็เดี๋ยวให้นักมวยพักผ่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็มวยเนี่ยยังมีต่ออีก3คู่ด้วยกัน นะครับ เห็นหลวงปู่มหามุนีมาด้วย นะฮะไปไหนละ อยากรู้ว่าเขามาทำอะไร นะฮะ นี่บรรยากาศนะฮะ ยังนะฮะสวัสดีพี่ไก่ชนเนี่ยโอ้นี่ผมติดตามพี่เขาเนี่ยตั้งแต่ไปอเมริกาใช่ไหมพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยพี่
อยู่บ้านครับ
อ๋อแล้วไม่ได้ต่อยมวยเลย
ก็มีปัญหาจากหัวหน้าค่ายครับ
โอ้โหก็เลิกเลย จำได้ไหมพี่ไฟที่ไปต่อยอเมริกาต่อยใคร
ต่อยกับฮุโก้คาเซ
ตอนนั้นชิงแชมป์โลกด้วย WBO รุ่นอะไรพี่ซูเปอร์ฟลายเวท
108
อ๋อ108 ปอนด์วันนั้นนี่ต่อยเขาลงไปนับด้วยเนี่ย
ใช่
ผมนี่ยังเด็กๆเลยนะดู ยอดมากนะวันนี้นี่หวนกลับคืนสังเวียนในรอบกี่ปีเนี่ย
นั่นแหละตั้งแต่
คาซาเลสเหรอ
ครับ
โอ้ตั้งแต่ผมยังเด็กๆจนผมมีเมีย2 คนแล้วนะ <laughs> แล้วเป็นไงพี่แล้วการฟิตซ้อมอะไรเป็นไงบ้าง
ก็พูดถึงการที่ซ้อมผมอยู่กับบ้านมันไม่มีที่ซ้อมที่อะไรแล้ว
นะก็ลองมาดูร่างกายกันนะพี่นะนะต่อย entertain แล้วกัน นี่คือนักมวยตำนานนะฮะตำนานเลยเกือบเป็นแชมป์โลกครับขอบคุณครับพี่ สวัสดีถั่วเขียวด้วยครับต้องบอกว่าพี่เอ็มเนี่ยสู้เหมือนถั่วเขียวเลยนะ <laughs> ใจถั่วเขียวเลย นะ ก็กำลังขายของกันอยู่นะ ลงไปดูอีกนิดนึงแล้วกันนะมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว นะครับจริงๆผมเห็นท่านหนึ่ง นะฮะก็อยากจะคุยกับเขา เนี่ยเจ้าขาวมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เจ้าขาว มาขอโทษรุ่นพี่
พี่น้องครับพี่น้อง
รู้จักกันมาหลายปี รู้จักกันมาหลายปีนะฮะ
เคยจ้างลงนวมด้วยกันมาใช่6 ปี ครับ
พูดความหลังพูดความหลัง
ก็ มีอะไรก็ ให้แกช่วยลงนวมให้ผมตอนที่ผมไม่มี คู่ซ้อมแต่ทีนี้คือ
ว่าอยู่ดึงกันหรือเปล่า
ไม่ครับ
โอ้โหชกกันนี่ยังกะยก
คือข้างล่างเราเป็นพี่น้องกัน
นะยกหนึ่ง
ข้างล่างคือเป็นพี่น้องกันแต่ข้างบนก็เต็มที่ครับใช่ครับ ก็เคย อยู่ด้วยกันมาเคยช่วยกันช่วยเหลือกันครับ6-7 ปีก็ บนเวทีก็ ต่อไปก็เป็นคู่ซ้อมอีก เรียกกันมาซ้อมอีก
เดี๋ยวข้างหน้าชกกันอีกเดี๋ยวมาเชียร์
ครับผมยินดีด้วย
ได้ประสบการณ์ก็ ขอบคุณมากพี่ครับ
ตบมือหน่อย
นี่นะก็เป็นความในใจ นะครับของเจ้าขาวดีพี่ อ่ะเดี๋ยวน้องมวยเตรียมขึ้นละคู่ต่อไป นะครับ เนี่ยก็ถือว่าจบแบบประทับใจ นะครับประทับใจแฟนมวยเลย <coughs> เดี๋ยวไปดูไก่ชนสวรพิน นะฮะไปละ ปล่อยตัวแล้วนี่จะต่อยจอมโว นะฮะ นี่เป็นเบื้องหลังนะเบื้องหลัง นะครับ
ชกมาแล้วกว่า 25 ไฟต์ด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ครับมีดีกรีแชมป์ WBO ASIA รุ่นฟลายเวทด้วยนะครับที่ไก่ชนสวรพิน นะครับคุณผู้ชมครับไปดูมุมแดงบ้างดีกว่า นักชกจากจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับอดีตคว้าเหรียญทองมาแล้วเป็นอดีตขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยปรบมือต้อนรับจอมโวกอศักดิ์ลำพู
จอมโว ไปครับ จอมโวไป ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปนะเตรียมติดตามเดี๋ยวผมลงไปข้างหน้าแล้วกัน นะครับพา ทะลุ
ชกวัย 28 ปีครับจอมโวกอศักดิ์ลำพูนครับสูง 167 เซนติเมตรครับ
ออกมาแล้ว
ชนะ 6 แพ้ 1 นะครับและปรบมือต้อนรับครับจอมโวกอศักดิ์ลำพูนครับ The Fighter World Boxing ครับและช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการบนเวทีด้วยนะครับอาจารย์อาคมวรรณสิทธิ์ครับ
ก็ยังไงติดตามครับ สำหรับมวยในรายการ The Fighter ก็ยังมีต่อ นะครับทั้งในเพจ Facebook นะครับนะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะไปดูต่อในทีวีครับ นะวันนี้ก็ไปก่อนละนะครับสวัสดีครับ